บอกเลยว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นคนที่โชคดีดวงดีที่สุดในโลกเลยและแวะดูคลิปนี้รับพลังงานดีๆจากไพ่ชุดนี้ไปนะคะมาดูกันว่าความโชคดีและดวงดีที่สุดในโลกของคุณนี้คืออะไรนะคะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่เห็นเห็นเปิดไพ่ประมาณสี่ใบก็แล้วกันวันนี้เนาะมาดูกันเลยค่ะพลังงานของไพ่บอกว่าใบแรกนะคะว้าวสิบเหรียญจะได้เงินก้อนเงินก้อนใหญ่เข้ามามีใครคาดหวังเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านบ้างหรือเปล่าในคลิปนี้ต้องใช่แน่นอนคุณจะได้หยิบจับเงินก้อนอย่างแน่นอนในเร็วๆนี้นะคะมาดูการใบที่สองใบนี้ดีกว่าว้าวไพ่ถ้วยความสำเร็จนะคะกำลังเข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการลงทุนคุณหยิบจับทำสิ่งใดจะรุ่งเรืองสำเร็จทำงานได้งานลงทุนได้งานทำงานในองค์กรจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นถึงเจ้าคนนายคนอย่างแน่นอนนะมาดูใบถัดไปว้าวใบนี้สี่เสาคุณกำลังมองหาความรักที่ชัดเจนจริงจังหรือเปล่าหรือคบหาดูใจกับใครอยู่ไหมความรักของคุณจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมีความชัดเจนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานนะไพ่สี่เสานะตกลงปรงใจอยู่กินกันเป็นครอบครัวด้วยถ้าใครกำลังคบหาดูใจกันเนี่ย บอกเลยว่าจะได้แต่งจะได้มั่นหมายกันอย่างแน่นอนจะมีข่าวดีเข้ามาในเร็วๆนี้หรือปีนี้นะคะว้าวงานดีเงินดีความรักดีต้องหากสามใบแล้วนะคะมาดูใบที่สามใบที่สี่การโทษทีใบที่สี่นะคะนะใบนี้ดีกว่า ใบที่สี่ว้าว Wheel of the Future คุณจะมีทั้งทรัพย์สินเงินทองมากมายที่ดินที่ทางของชิ้นใหญ่ที่คุณปรารถนาคุณอยากจะมีคุณอยากจะได้คุณอยากจะมีความมั่นคงทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่คุณอยากจะมีคุณจะได้มีดั่งใจหวังและปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วให้รับพลังงานความโชคดีนี้ไปและให้สิ่งดีๆนี้เกิดขึ้นกับคุณและขอให้คุณโชคดีค่ะ